ทำไม เมื่อเรามาเป็นลูกของพระเจ้ามาเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยเราถึงควรจะไปคริสตจักรเป็นประจำ วันอาทิตย์แล้วก็ไปเป็น สมาชิกแล้วก็ผูกพันตัวที่นั่น ทำไมเราอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้เหรอนั่งดูโทรทัศน์ฟังซีดีอ่านพระคัมภีร์เองแล้วก็อยู่บ้านอธิษฐานกับพระเจ้าคนเดียวที่จริงไม่ได้ผิดอะไรนะครับที่อยู่บ้านอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ใช้เวลากับพระเจ้าแล้วก็แสวงหาพระเจ้าที่บ้านแต่ว่าผมจะอธิบายให้ฟังว่าที่จริงแล้วไม่พอเพราะเหมือนอย่างเงี้ย ไม้ขีดก้านเดียวถ้าจุด ในที่สุดไฟก็จะมอดเหมือนกันถ้าเราเป็นคริสเตียนอยู่คนเดียวแล้วเราไม่ไปอยู่กับไม้ขีดก้านอื่นๆในที่สุดความเชื่อของเราก็จะมอดไปเราต้องไปอยู่กับคนอื่นที่มากระตุ้นเรามาหนุนใจเรามาท้าทายเราให้ความเชื่อของเราเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆประการที่สองพระเจ้าเปรียบเทียบ ลูกของพระเจ้าว่าบังเกิดใหม่เข้ามาใน บ้านของพระเจ้าก็คือ เราแม้ว่าไม่ได้บังเกิดใหม่ฝ่าย ร่างกายแต่จิตวิญญาณเราบังเกิดใหม่เราก็เป็นทารกจริงไหมครับถ้าทารกเนี่ยเอาไปทิ้งไว้ข้างถนนหรือปล่อยไว้ที่บ้านคนเดียวทารกก็ต้องตายแน่ๆทารกไม่สามารถหากินเองได้หาอาหารเองไม่ได้พระเจ้าก็เลยบอกว่าทารกต้องอยู่ในบ้านมีครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่มีพี่น้องมีคนทำอาหารให้กินมีคนตักเตือนสั่งสอนให้เติบโตขึ้นการที่เราอยู่ในคริสตจักร เราก็เข้าไปเพื่อที่จะได้รับการดูแลตักเตือนสั่งสอนว่ากล่าวฝึกฝนหัดล้างจานหัดเก็บกวาดบ้านหัด ไปโรงเรียนเรียนสิ่งต่างๆที่อยู่ในครอบครัวนั้นเราจะได้เติบโตขึ้นเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นจนในที่สุดวันหนึ่งถ้าท่านเติบโตมากๆท่านก็ไปมีบ้านของตัวเองแต่งงานไปมีบ้านของตัวเองท่านก็กับเพื่อนก็ไปเปิดคริสตจักรอีกคริสตจักรหนึ่งในอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็เริ่มดูแลผู้เชื่อใหม่กลับเข้ามาอีกมันก็จะเป็นวัฏจักรอย่างเงี้ยคือเราไปอยู่ในคริสตจักรเราเติบโตเราถูกฝึกวันหนึ่งเราก็ไปเปิดบ้านใหม่เป็นโบสถ์ใหม่แล้วมีลูกๆก็เข้ามารับเชื่อแล้วก็เติบโตขึ้นไป บ้านก็โตขึ้นโตขึ้นแล้วลูกก็ออกไปใหม่อีกถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ในที่สุด ความเชื่อของพระเจ้าและพระกิตติคุณก็จะหายไปจากโลกเพราะไม่มีใคร ถูกการฝึกฝนต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปทุกยุคทุกสมัย ดังนั้นอยากจะหนุนใจนะครับว่าให้คุณเนี่ย มีโอกาสหาคริสตจักรที่เชื่อพระคัมภีร์สอนพระคัมภีร์จริงๆเป็นคริสตจักรที่มีความรักเชื่อในฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์และเป็นคริสตจักรที่อยากจะเติบโตก้าวหน้าไปกับพระเจ้านะครับให้ไปร่วมในคริสตจักรเหล่านั้นที่เมืองของท่าน และก็ผมเชื่อว่าท่านจะไม่ผิดหวังครับและเมื่อท่านไปในที่ประชุมมีคนเยอะๆมานมัสการด้วยกันพระวิญญาณของพระองค์ลงมาท่านก็จะได้รับการเยียวยารักษา ถูกพระเจ้าแตะพระเจ้าจะเปลี่ยนท่านท่านฟังคำสอนที่ดีท่านก็จะเติบโตเปลี่ยนแปลงความคิด ในที่สุดท่านก็จะเป็นคนที่เติบโตและพระเจ้าใช้การได้ไม่เป็นทารกตลอดไป ท่านคงไม่อยากเป็นคนที่อายุห้าสิบปีแต่ยังมีนิสัยเหมือนเด็กๆอายุห้าขวบใช่ไหมท่านอยากจะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันต้องไปคริสตจักรเพื่อจะได้โตเป็นผู้ใหญ่